สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube จ้า กลับมาพ้อกับมารินอีกแล้วนะคะ ในวันนี้วันเสาร์ที่ 30 ตุลาคม 2563 จ้า สวัสดีวันลอยกระทงพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ ก็มื้อนี้แม่ลินกะตื่นเช้ามา ก็ได้รับของขวัญค่ะ เป็นของขวัญจากเพื่อนต่างแดน จากมิตรภาพใน YouTube ของเรานี่แหละค่ะ <laughs> เป็นสิ่งที่ตามหามานานแล้วแต่หายังไม่เจอ <laughs> ยังหาไม่เจอ ก็เลยตื่นเช้ามาก็เจอกล่องนี้เลยค่ะ แล้วลูกก็เอามาให้ดูว่าแม่มีใครส่งอะไรมาให้แม่ แม่ดูสิ นี่ค่ะ ก็เลยจะเอามาให้เพื่อนๆใน YouTube ดูด้วยกันนะคะ ก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆจากเพื่อนใน YouTube นี่แหละค่ะ เดี๋ยวมาดูกันสิ ไอเราน่ะรู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นอะไรเนาะ <laughs> แกะยังไง นี่ค่ะ เปิดทางไหน แกะจากข้างบนใช่ไหม <laughs> ไม่เคยมีคนส่งของมาให้ไง <laughs> ก็เลย เพราะว่าปกติทั้งบ้านจะส่งของมาให้ก็จะไม่ให้ส่งเนาะค่ะ เพราะว่าไม่ต้องส่งมาหรอกมันแพง ค่าส่งมันแพง อะไรที่นี่เราก็มีกินอยู่ทุกอย่างหมดแล้วอยู่แล้วไงคะ อยากกินอาหารไทยเราก็ไปซื้อมาสิร้านไทยเยอะแยะอะไรแบบนี้ อยากกินข้าวเหนียวอยากกินนั่นกินนี่เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรก็ไม่ให้ซื้อมาค่ะ เสียดายเงิน แต่ว่าวันนี้เพื่อนใจดีไงเพื่อนบอกส่งมาให้ แหมลุงติด เอ้ามันไปยังไง ฝากล่อง ติดดีเลยนะ ใช่ไหมเราตัดยังไงเนี่ย อุ้ย <laughs> ตัดฝากล่องด้วย ตะระแรมเต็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 ม อู้ อู้ เต็มกล่องเลย นี่ ก็เป็นเห็ด เห็ดอะไรนะ เห็ดขาดำอะเนาะค่ะพี่น้อง อบแห้งค่ะ อบแห้งมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง น้ำหนักเบาเลยค่ะ ส่งมาจากประเทศออสเตรียตั้งแต่วันอังคารค่ะ ส่งออสเตรียวันอังคาร ช่วงบ่ายๆเนาะค่ะ ก็มาถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์วันศุกร์ ก็ใช้เวลาในการเดินทาง อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ 3 วันค่ะ สำหรับการส่งของข้ามประเทศเนาะค่ะพี่น้อง ที่ไม่ไกลกันมากจากประเทศออสเตรีย ก็ขอบคุณลุงนภานะคะ ขอบคุณพ่อลุงค่ะ สำหรับเห็ด <laughs> ขาดำที่เราตามหามาตั้งนานแล้วไง เพราะว่าแต่เราก็ยังหาไม่เจอไง ที่บ้านเราอะมันไม่มี เมื่อวันก่อนเราก็ไปเลาะจนขาลากเลย <laughs> ย่างจนขาลากค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้เห็ดเนาะค่ะ ก็ขอบคุณ เดี๋ยวก็จะมาทำคลิปกันกินเห็ดกันนะคะพี่น้อง แล้วก็พอดีเลยได้มาทำเมนูหลายๆเมนู ขอบคุณเพื่อนลุงมากจ้า เดี๋ยวเราจะไปคิดเมนูก่อนนะว่าจะกินอะไรวันนี้กับเห็ดนี้จ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆท่านผู้ชมพี่น้องพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนำเนาะค่ะ ที่มาเบิ่งคลิปเนาะ ก็เป็นคลิปของขวัญ ไม่ใช่ของขวัญสิ ของฝากเล็กๆน้อยๆจากมิตรภาพของเพื่อนๆจาก YouTube จากโลกออนไลน์เนี่ยค่ะ ที่ส่งมาให้กัน ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ ไปเฮ็ดกับข้าวก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ